พออาทิตย์
นี่ล่ะกำลัง
เพื่อนเพื่อนโทรมาเว้าเรื่องเลขสู่ฟังบ่จ้า
เพิ่นอันโทรมาฝัน
เพิ่นฝัน
ฝันว่าอันคนแห่ต้นเงินไปวัดบ้านยาหลายหลาย
อืม มันจะเลขจะออกเกี่ยวกับวัดอีหลีเนาะพออาทิตย์เนาะ
ห่วยเพราะว่าอันพระอาทิตย์ก็ไปถวายเลยเด้อยู่หั่นถวายที่พระอาทิตย์ท่าสีก็ไม่เดือนน่ะล่ะ
จ้า
ก็พออาดนั่น
เอาไป
ท่าสีเฮ็ดเหล็กดัดยังถวายเพิ่นแล้ว
ก็สิบ่ค้างบ่คาแล้วติเนาะปู่ใหญ่เพิ่นรับรู้แล้วเนาะ
อืมเพิ่นก็สิเพิ่นก็สิบอกตัวเห็นบ่สันนั้นหมู่ฝันผู้ใดก็ฝันว่าแห่ต้นเงินต้นหยังหลายๆอืมสามคนตรงกัน
สามคนแล้วเด้เนาะฝันเกี่ยวกับวัดเฮาสี่คนถึงคุณยาย คุณยายก็ฝัน
แต่ว่าข่อยว่ามันสิออกบ้านเลขที่วัดนี่แล้วสองหกนี่แล้ว
เออ
เพราะว่าฝันเกี่ยวตะวัดแต่ข่อยยังฝันเนาะ
แสดง แต่พออุทิศก็ฝันเอาไปหามศพอยู่วัดเนาะแม่อ้อยก็ฝันว่าอันได้ปลาไปคั่วอยู่วัด
อืม
แม่เดือนก็ฝันว่าอันคนแห่ต้นเงินไปวัด
อืม แต่ว่าว่าท่านในถวายมีแต่คนสิถับไปถาถวายปูลงมารับเอาผู้เดียวปู
ไปถาถวาย คุณยายอันคุณยายฝันแม่นก็ฝันเห็นปู่อยู่วัดว่าซั่นเอ้าแสดงว่าสิออกเกี่ยวกับวัดค่ะค่ะพออุทิศเนาะ
อืม
โศกละเฮา
มันก็เลยซื้อเนื้อมาเฮ็ดมันเอามาส่งหนึงอ่ะลาบถ้วยบักใหญ่หนึงอันฝันตื่นขึ้นมาพอดีตีสามกว่า ฝันว่าจังซี่ล่ะอันว่าทุเฮานี่แห่ต้นเงินไปทอดวัดบ้านเฮาแหม
บ่
อืม อันต้นเงินหั่นบ่ได้หลายดอก แต่ว่าอันคนอื่นก็มีมาทอดมีแต่ต้นมีแต่ต้นเงินมีแต่แบบมีแต่ต้นเงินแบบยางแบบยางใหญ่เลยแต่ว่าของเฮาอะของซุมเฮาอะต้นน้อยๆว่าซั่น
อืม
อืม
มันว่ามันจะได้หน่อยบอกมันจะได้หลายคือก็เจ้าบอก
บ่ได้ต้นใหญ่
พูดปากเพิ่นว่าสิได้หลายบ่แม่นเลขสิออกเลขว่า
เนาะว่า
เนาะ
เออ
อยู่ดอก
อืม
มีแต่ฝันเกี่ยววัดเด้
ยายอ๋อยกับฝันเออเอาว่าว่าว่า
ยายไว้ยายไว้ฝันว่าไปป่าไปเอาป่าอยู่วัด
อืมอืม บ่สองหกกับสองเก้าเด้อสองตัวแล้วอวยเอา
แล้วว่า แม่น
วางใดบัดนี้เธอเงินนั่นได้เท่าใดเงินต้นเงิน
บ่ บ่เอาบ่ได้นับแต่ว่าอันปูเนียมกำลังสิมารับ
อืม
แต่ว่าเห็นแต่ปูเนียมมัน คนกำลังสิไป คนกำลังสิไปทอดปูเนียมก็ออกออกมาผู้เดียวเห็นแต่ปูเนียมเห็นแต่ทางหลังว่าฮู้แต่ว่าเป็นปูเนียม
อืม
แต่ว่าอันต้นมันนี่ได้เท่าใดบ่ฮู้แต่ว่าฮู้แต่ว่าคน คนเนี่ยเตรียมตัวไปถวายเงินน่ะหลายหลาย
เต็มเต็มเดินวัดเลยเป็นบ่
โอ้ย
อืม
เต็มวัดแต่ว่าอันแต่ว่าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกแม่ว่ามันอยู่ช่องศาลาแม่เธอ
หันหน้าไปทางทิศตะวันออก
เอามันก็ออกคักๆตัวซั่นน่ะ
มันก็ออกตัวสักว่าสัก
ว่ากันแล้วเนาะ
ว่ามันเป็นคือจังอัน มันเป็นคือจังอยู่อันกุฏเก่าอันสมัยอันปู่สมบูรณ์จำได้บ่
ตัว
เออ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 หลังเป็นไม้น่ะ
ตัวไม่เฮาตาพุ่นอ่ะ
ว่าเป็นเลขที่ออกตัวเก้าบ่ฮะ
เออเออ
เจ็ดห้าตัว
เป็นคือจังสันละ เป็นคือจังสันละเมื่อคืนนี่
สัว
ก็เลยว่า
ตั้งเด้อ ซื้อเลขเจ็ดห้ากับเจ็ดเก้ากับสองหกกับสองเก้าพ่อสี่ตัว
อื
เลขต้นเงินก้อนนี่
ม
จังว่าแต่ว่าคนนั่นเตรียมไปถวายเงินอยู่วัดบ้านเฮาหลายหลายเด้แต่ว่ามีปูเนียมเป็นผู้รับผู้เดียวนี่แหมมีแต่ปูเนียมนี่แหม
นั่นแหละ เลขสิออกแปดสองหกบ่สัว
คืออยู่
เออ
คู่กับแปดเนาะ
คู่ก็เป็นแปดแล้ว
โอ้เลขสวย
แปดสองหก
อืม
เข่งๆเลยแปดสองหกตัวเดียวเลย
เออลองลองดูเบิ่ง
อืมแปดสองหกเจ็ดสองหกนี่เฮ้ย
เฮา เฮาตีบ่เป็นแต่ว่าเฮาของฝันเมื่อคืนนี่อันตื่นมาได้ก็บ่ฝันบ่ฝันก่อนสิแจ้งนี่ล่ะ
เอาเขาก็นอนบ่หลับเด้อ
กูยังยันไม่ได้ครับเขาที่เขากูไว้ที่มือต้องให้ได้เลย
เอา
เราขาว
คุย
เราขาว
อัน นางคุยกับปลัดนางคุยอยู่อันนางคุยอยู่ว่านวอนอยู่กับบ่มาคุยกับเฮาอ่ะมาคุยกันจะบอกว่าเอาคันปลัดคันเจ้ามาเจ้ามาบอกเลขไปว่างคันข่อยถือ
เออ
นี่เลขสิมีเจ็ดแล้วว่ะ
อืม
แต่ว่าเราบอกว่าคุณนายคันเจ้าอยากได้เจ้าไปขออยู่โน่นต้นน้ำสาเด้อเพราะว่าตะกี้เรานอนอยู่พุ่นแม่นบ่
เออเออ
แต่สมัยตะกี้เรานอนห่มน้ำสาหน่อยเฮ้ย
เออเออ
อืม
ให้ดีดีอยู่หันเราของเราหัน
โอ้แล้วถือ
ก็ให้ดีดี
ผมสำสาหน้าตาออดนั่นแม่นบ่
เออ
แม่นแม่น
ไว้บางต้นพักกามนั่นน่ะแม่นบ่
แม่นแม่นเฮือนคนนั่นล่ะเฮือนคนนั่นล่ะ
เอา หาคุณนายนั่นล่ะต้นสำสานั่นน่ะ
เพราะว่าอันเราถือเลขเท่าละ
เออนั่นล่ะ
ห้างวดหกงวดซ้อนบ่เนาะตะกี้เนาะ
แม่นแม่นแม่นที่หม่องหั่นล่ะคันคันมาได้เฮ้ย
แต่เราเห็น
คันมาได้เป็นตูเลยเราว่าคันมา
อืม
อยู่หน้า
คันมาบอกได้เป็นตูเลยงวดที่เราถือดีๆแล้วนอนอยู่หั่นล่ะ
เออโอ้ยบ่ฮู้จักว่านอนหั่นเนาะ
เขาเลยชวนเราไปเอาแรกดี
เออ
<laughs>
ไปตัว
อืม
ว่าจังใดก็ฟ้าวบอกเด้อ
เราเลยว่า
นี่บ่พอติดเลข เพื่อนเฮาส่งมาให้
นี่ล่ะ
สองหกนี่เลข
สองหกนี่ล่ะ
เลขวัดแม่นบ่จ้ะ
เลขวัด แต่ว่าสองห้านี่
สอง
พระอาทิตย์มีหมองไปหมองมาอยู่ดอกพระอาทิตย์เห็น
สองห้านี่สิเว้าสู่ฟังเด้อ
อืม อืม
เลขคันยามเฮาเว้าถึงอันอันอันนี่
ของใน ว่าว่าหมู่นี่ผู้
หมู่
หมู่บ้านปลัดนี่ว่าแต่ไป
แฟนเพิ่นนี่สิเสียชีวิตไปเจ็ดแปดปีเลขมันจะออกสองห้าเพราะว่าเคยถูกตัวนี้ บาดที่นี่เฮามีโชคกับเลขสองห้านี่ล่ะกับบ้านบ้านของเพื่อนเฮานี่ล่ะจ้ะ บาดนี้เลขว่านี่คือสองหกเนาะพอทินเนาะ
อืมหนึ่งอัน สองห้าแล้วก็สองหก
สองห้าสองหกกลับหัวเอาเด้อจ้ะ เอฟ ซี เด้อกับแม่พิมพ์ก็ลงให้เบิ่งเสียละจ้ะ เพื่อนเพิ่นฝันเมื่อคืนเนาะพอทินเนาะ
เพิ่นฝันอัน
ฝันก่อนสิแจ้งนี่ล่ะ
ออกเพราะว่าเพิ่นไปกักตัวอยู่บ้านเพิ่นน่ะนะเพิ่นก็
เพิ่นถูกกักตัวอยู่หัน
ก็ออกแล้วละละแล้วเศร้าแล้ว
เศร้าและล่ะแต่ว่าคืนแรกนั่นล่ะว่าฝันอันฝันเห็นพ่อที่เสียแล้วมันบ่มาหา
อืมอืม อายุเพิ่นก็ แปดสิบเท่าใดแปดสิบสอง
แปดสิบสองนั่นล่ะจ้ะ บ้านนี้มือมือว่านก็เลยบอกว่าขออันกับปลัดให้แหน่เด้อขอกับแฟนตัวให้แหน่เด้อแฟนเพิ่นเสียชีวิตเจ็ดแปดปีแล้วบ่
อืม
นี่ล่ะ เพิ่นก็เลยขอจมปากจมคำล่ะเพิ่นก็เลยเห็นอันว่า
ฝันว่าได้ไปแห่ต้นเงิน
แห่ต้นเงินไปวัด
ไปวัดอืม
คนเต็มอยู่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเนาะพอที่เนาะ
จังว่าห่วย มันแม่นออกแล้วบ่จังว่าว่าบ้านออกบ้านเลขที่วัดเลยสองหก
แต่ว่าคนฝันเกี่ยวกับวัดงวดนี่สี่ห้าคนเด้อจ้ะ เอฟ ซี ฟังนำกันให้เป็นแนวทางเด้อนี่แต่ว่าพอที่แม่พิมพ์ก็มั่นใจอยู่เด้อเนาะ นี่ล่ะจ้ะ
มักคักก็เป็นหยังได้คันมีผู้
สองห้าสองหกสองแปด
เพราะว่า เพราะว่าอัน
เลขตัวเด็ดๆนี่
เฮาไปทำบุญแม่นบ่
แม่นจ้ะ
ทาสีทาหยังเฮ็ดเหล็กดัดเฮาถวายเพิ่นแล้วเฮ็ดแตะปีกายนี่ดิ
จ้ะ
แล้วหัวก็ถวายถวายบางนึงหั่น
เฮ็ดแล้วบ่ส่งมอบนะเพิ่นบ่บ่ทันได้รับนะ
เออบ่ส่งมอบ คือเพิ่นได้มอบเพิ่นได้รับแล้วเพิ่นอาจสิบอกโชคเฮาจังซี่นะแม่พิมพ์ปู่ใหญ่เฮานั่นนะ
แม่นแม่นจ้ะ ผู้ใหญ่เพิ่นอาจจะให้โชคพวกเฮาเนาะ
งวดนี้
งวดนี้เด้อจ้ะหนึ่งมีนาคมหกห้านี่จ้ะ เอฟ ซี ก็มักก็ไปจัดไว้นำเด้อ
ฟันธงเลยสองหก
นี่ล่ะโค้งสุดท้ายล่ะจ้ะบ่ได้ลงคลิปแล้วอะ
สองห้า
สองหกสองห้าเลขวัดอวยหัวเอาจ้ะมักก็จัดไปจ้ะ จะให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
เฮากับซื้อเอาโลดเฮาอย่าปากเศร้าปากไปซื้อโลดมันได้เฮาจังสิได้เฮ็ดต้นเงินอีหลี
เออ แม่นสิได้เฮ็ดต้นเงินอีหลีโอ้ฝันเกี่ยวคัก
เฮา
อืม
เออ
เออ
แต่ว่าเฮาก็ว่าเลขสิ
ฝันอีหลีนี่
นั่นล่ะ
ออกอยู่วัด
มันขึ้นคน คนไปทาไปถวายต้นเงินอยู่วัดสาบลาบอยู่ไหมหลายวัดสัตว์
อื ม
มีแต่ใบร้อยใบห้าร้อยใบยังเป็นแถวอยู่
อืม
ไปหลาย
อีแม่เราฝันเห็นพระโกสีกว่าสัตว์
นั่นมีแต่ผู้ฝันเกี่ยววัดเกี่ยววัด
มีแต่ผู้ฝันเกี่ยววัดบาด อืม
จังว่าเลขออกอยู่วัดของปู่ใหญ่สิให้บอกเลย
อืมปู่ใหญ่สิให้โชคนี่แหล้ว
อืมปู่เพิ่นสิให้ถูกดีหลวงปู่หลวงตา อืม
ใส่อีกเข่งๆจักหน่อยก็น้ำแรง
<laughs> โทรมาซ้ำท้ายในเด้อสู่มื้ออื่น
คันเข่งกับคันโอ้ยคัน เข่งเข่งโลด
เดี๋ยวสิไปซื้ออัน
เออ
ลอตเตอรี่ไว้จักกำอยู่
เอายังเฮ้ย ตัวเสียวอีหยังไงมันไปมื้อแลงมันจังสิเข่งคัด
เอาก็ได้
ยายละ
ค่ะผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระอุทิศแม่พิมพ์มีโชคกันเด้อจ้า อีกช่องหนึ่งก็ช่องแม่พิมพ์พารวย หมู่ก็โทรมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะก็คุยไลน์กลุ่มกันนี่ล่ะจ้า อยากให้ได้โชคได้ลาภนำกันทุกคนเด้อค่ะเด้องวดหนึ่งมีนาคมหกห้าเนาะ มีแต่ผู้ฝันเกี่ยวกับวัดบ้านแม่พิมพ์เด้องวดนี้ หาหกคนพร้อมกันจ้า ก็ให้ เอฟ ซี ได้นำกันทุกคนคิดว่าปู่ใหญ่ หลวงปู่ใหญ่อยู่บ้านพระอุทิศกับแม่พิมพ์ จะให้โชคเข้าล่ะจ้ะ เลขวัดก็สองหกนี่ล่ะจ้ะ สองหกสองเก้าเนาะ ก็ให้ได้โชคได้ลาภนำกันเด้อ ให้ร่ำร่ำรวยๆจ้ะมีหยังก็เว้าสู่กันฟังแบ่งปันกัน สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ